สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ว่างๆมาไลฟ์สดให้ชม พระนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเดิมกรุพนมรอกนะครับ ที่หลายๆท่าน นะครับ ที่ติดตามกันก็น่าจะรู้ดีนะครับนี่ พระนครสวรรค์บ้านเรา ไม่ไม่เน้นยอดขายนะครับ เน้น พูดคุยกันนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะแบ่งปันก็ มีนะครับ มีนะครับ โอ้โห นะความเก่าของฐานเตี้ย เดี๋ยวกดแชร์ก่อนนะพี่นะ ใครแชร์ได้แชร์ นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ นะ <coughs> ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มารอบดึก เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดภาพชัดไหมครับ อ่า ใครเข้ามาก็ทักทายกันนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นใคร เพราะว่าเวลาใช้ iPad Lite เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเห็นว่าใครเข้ามาบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่คิด สวัสดีในหัวครับ สวัสดี เพิ่มเติมนะครับ อ่า นี่ หนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ พี่ๆรู้หรือยังว่านะครับ แบบไหนคือพระแท้นะครับส-สวัสดีครับพี่วัด ครับผม มันเป็นปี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 หกสองพี่ ยังยังยังครับ ครับพี่ เล่มเล่มเล่มเล็กไหนพี่ เล่มเล็กด้านขวาเหรอ อ๋อเล่มเล็กนี่พันแปดพี่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ เหลือเหลือเหลือสองอันนี้อย่างเดียวครับ ใช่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 ครับพี่ ครับเดี๋ยวยังยังไงเดี๋ยวทิ้งทิ้งไว้ในแชทนะพี่พอดีผมไลฟ์สดหน้าหน้าหน้าเฟซอยู่ไลฟ์กุกกุกนมลอก ครับครับ ครับพี่ ครับผม ครับผมครับ ครับผมครับ อ่าพิมพ์ B เหรอครับนะฮะสวัสดีพี่ศักดาสวัสดีพี่สุวิทย์พิมพ์ B พิมพ์เดียวเลย รู้แค่พิมพ์ B พิมพ์เดียวเลยนะ พิมพ์ B เนี่ยนะฮะนี่ พิมพ์ B สวยๆนี่องค์นี้เนี่ย พิมพ์ D เนี่ยตรงขมับเขาเนี่ยนะครับตรงโหนกแก้มตรงขมับเนี่ย มักจะมีรูนะครับมักจะมีรู นะครับรูคมๆเลย นะครับรูนี่คือคมๆนะไม่ใช่ไม่คมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน องค์นี้เนี่ยดู นะครับนี่รูนะครับนี่ ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ นะครับ เห็นไหมมักจะมีรูคมๆเลย นะครับลึกๆนะครับลึกๆคมๆเลย นี่ของเก๊ก็มีนะครับแต่ว่าไม่คมนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ พิมพ์เนี่ยนะครับพิมพ์ทรงหุ่นนะฮะ ขนาดนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับอย่าอย่าละเลยอย่าละทิ้งเลยไม่ได้เลย นะครับไม่ได้เลย นะครับผิวพรรณวรรณะขององค์พระนั้น นะครับเขาเป็น เอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับรวมไปถึงพวกคราบกุคราบไข ดินนะนี่แหละนะครับจุดตายของพระกุนี้นะถามว่าดูเรื่องพิมพ์ได้ดูค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่แต่ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้นะ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์นะครับวันนี้ว่างพี่นะโห ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันก็นะ นี่พิมพ์ดีนี่ ดูเนี่ยตรงโหนกแก้มเนี่ยนะ ผมไม่ค่อยได้ ให้ความรู้เรื่องพิมพ์สักเท่าไหร่นะครับพิมพ์เนี่ย พิมพ์เนี่ยผมพูดเลยนะถ้าเราไปดูจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยพระหล่อเนี่ยดูค่อนข้างยากมากนะครับค่อนข้างยากเรื่องจุดเล็กจุดน้อยนะครับ ดูภาพรวมดูความเก่าดูความแห้งดูธรรมชาติ นะครับดูร่องรอยประกบของเก๊ก็มีประกบอีกนะนะฮะเออนะฮะ เช่าหานะครับเช่ากับคนที่เขา นะฮะรับผิดชอบเราได้นะฮะ นี่ นี่องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่เป็นพระที่โซนเหลืองๆเลยนะนี่เหลืองๆเลยนะ เหลืองๆเลยจมูกเป็นไงครับ แม่จมูกปาก ชอบบีทองส้มนะครับนี่ นะปรึกษาในหัวในหัวมีบีเยอะนะครับ หลายร้อยองค์นะฮะในหัวเช่านะฮะ เลือกเอาที่ชอบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผานุพงศ์สวัสดีครับ สวัสดีพี่พานุพงศ์ครับ เพิ่มเติมทุกท่านนะครับเมื่อกี้ไลฟ์สดในช่องเอ่อเฟซเอ่อ YouTube ไปแล้วเป็นมีดหมอเนาะแต่ว่า Facebook เนี่ยนะครับก็ ดูกันนะครับ เรื่องพระกรุพนมรอกมีดหมอก็ทั่วๆไปนะครับทั่วๆไป นะฮะกลุ่มกลุ่มที่ นะครับที่ผมทำนะครับแนวทางของผมแนวทางของพี่ๆนะครับแนวทางเดียวกับที่นะครับศึกษานี่ก็จะเป็นกลุ่มนี้เพิ่มคำว่าหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้าย นะครับคนรักกรุพนมรอกนะครับคนรักกุวัดพนมรอกพระแท้เท่านั้นนี่คนขึ้นมานี่นะสองพันเจ็ดเนี่ยขึ้นแบบออร์แกนิก นะครับขึ้นแบบโอ้โหเพียวๆนะครับไม่มีใครมานะครับยิง ad ไม่มีใครดึงใครเข้านะครับธรรมชาติล้วนๆนี่เมื่อกี้นี่พี่ประสิทธิ์โอ้โหองค์นี้นี่ซื้อซื้อผมไปนะองค์นี้นะอื้อหือนะ สวยมากเลยครับนี่ผมก็ลงไป นะฮะ นะครับดูไปดูมานะพระเนี่ย นะครับเล่นตามชอบกันซะเยอะแล้วตอนนี้ผมว่านะ นะครับ เวลาซื้อขายก็ต้องซื้อขายตามชอบ นะครับเอาใครที่ชอบซื้อแบบไหนก็ให้เขาซื้อกันไป นะครับเวลาขายเนี่ย เราจะรู้ตัวแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยพระชาวบ้านเนี่ยพี่เนี่ย นะครับทำไมผมถึงซื้อนะครับนี่อันนี้นะ เดี๋ยวเอาพระชาวบ้านมาโชว์เลยที่ผมซื้อมาเนี่ยพระชาวบ้านเนี่ย นี่นี่นี่ พระชาวบ้าน อันนี้ซื้อพระเซียนมานะครับพระสวยพระซื้อพระเซียนมานะครับพระชาวบ้านก็สวยนี่อันนี้ก็สวยนะ นี่สวยหน้าตาจมูกเป็นไง นี่นะครับสอบถามพูดคุยนี่องค์นี้เป็นทองเลยครับ องค์นี้พระชาวบ้านนะครับ นี่โอ้โหพี่ดูครับ เป็นไงครับนะ โอ้โหร่องรอยแตกนะครับ ฝากแชร์ให้ด้วยพี่ๆนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ องค์นี้ถ้าล้างคราบดำๆออกเป็นไงครับ ทองไหม ทองทั้งองค์เลยไหมองค์นี้นะครับเช่าแบบเหมาเหมา ยกชุดมานะครับ นะครับ เข้ามาทักทายกันนะครับสวัสดีกันโอ้โหเป็นไงครับ ผิวพรรณความเก่าเนี่ยนะครับถ้าใครอยากได้พระแท้นะผิวเดิมๆนะครับเนี่ย องค์นี้นะครับตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนและคลาสสิกครับฐานเตี้ยนะครับฐานเตี้ยโอ้โหเวลาห้อยคอนเบา นะครับน้ำหนักเบานะ นะ นี่องค์นี้ก็จะเป็นนะครับคมๆเลย นะครับตรงหัวไหล่ลึกๆเนี่ยตรงหน้าอกลึกๆเนี่ยดี ขอบคุณครับขอบคุณพี่ประสิทธิ์งามใจนะครับที่ นะฮะ ช่วยแชร์นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ เล่นแท้เล่นดีนะครับศึกษานะครับศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ร่วมตั้งกลุ่มกัน นะฮะ ไม่ได้ตั้งกลุ่มมาเพื่อทะเลาะกับใครนะครับ เพื่อนะครับ คงนะครับคงความ เดิมอนุรักษ์พระเดิมนะครับ นะครับต้องบอกเลยว่าพระแท้ทำผิวทุกวันนี้ เล่นยากนะครับเล่นยากนะครับถ้าต่อให้แท้บอกตรงๆเลยอ้ำก็ไม่เล่นนะครับเพราะว่าอ้ำอยากจะนะครับคือเราจะซื้อเนี่ยไปขายเนี่ย นะครับต้องซื้อพระที่เดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆอย่างนี้ นะฮะ สวัสดีครับพี่ไกรเศรษฐ์นะครับพี่ไกรเศรษฐ์นี่ก็เหมือนจะมีฐานเตี้ยนะเหมือนจะใช้ฐานเตี้ยเหมือนกันฐานเตี้ยน้ำหนักเบาเนี่ยองค์นี้นี่ล้างผิวนี่ผมล้างเองนะเนี่ย พี่ดูครับพระล้างนี่มันต้องเป็นอย่างนี้นะ ทองเขาจะไม่ได้แบบนะเป็นแบบ นะครับความเก่าอะไรก็ยังเห็นอยู่นะแต่ว่าอย่าไปล้างนะบอกก่อน นะฮะ องค์นี้เป็นพระดำเลยดำออกไซด์เลยผมเอามาล้างเลยเนี่ย นะครับเอามาล้างเลยนะฮะ นะ ทองสมัยก่อนงาม นี่พี่ดู องค์นี้ไม่ล้างนะผิวเดิมนะครับ บางคนก็บอกว่าล้างจากวัดนะครับเห็นทองทองเราตีเป็นล้างจากวัดมันเป็นเพียงชื่อเรียกนะ นะครับบอกพี่ๆก่อนว่าเป็นเพียงชื่อเรียกว่าล้างวัดนะครับอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพระเนี่ยไม่ได้ล้างหรอกนะครับเป็นพระเขาผิวอย่างนี้เองนะฮะ แต่ชื่อเรียกกันเราเรียกกันไปอย่างนั้นเนาะ นะครับอ่ะเนี่ยองค์เนี้ยเนี่ยเป็นพระชาวบ้านเลยครับพี่ดูครับผมที่ผมเคยบอกว่ามันจะเป็นฟูฟูสี นะครับเนี่ยเทาๆเนี่ยนะสีแบบ ครีมครีมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือสนิม นะครับหรือออกไซด์คล้ายๆกับเหมือน นะครับพอพอนั่นออกมาแล้วนะครับพอพอเนี่ยถ้าอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจะบอกนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้เห็นไหม อย่างเงี้ยแท้เลยนะครับพอล้างปัดออกมาปุ๊บมันจะเป็นทองอย่างเงี้ย นะครับมันจะเป็นทองเก่าๆนะฮะนี่นี่อย่างนี้เลยนะ เนี่ยองค์เนี้ยเมื่อก่อนเคยเป็นอย่างนี้มาก่อน นะครับนี่คือพระชาวบ้านเลย นะฮะพระชาวบ้านคือพี่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ไหนเหมือนกันเขาส่งมาขายผมแต่เขาได้ไปสามองค์เขาได้ตั้งแต่วันแรก นะครับทำไมเขาส่งมาผมถึงซื้อล่ะ นะครับก็เพราะว่าผมนั้นดูแท้ ดูแท้นะครับดูแท้ นะ ส่วนพระเนี่ยนะครับดูแท้เนี่ยมันดูได้หลายแบบนะครับบางคนดูแบบนู้นแบบนั้นแท้ก็ ว่ากันไปนะฮะก็ซื้อด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าผมเจอแบบนี้ผมดูแท้นี่ผม มีราคาให้นะมีราคาให้ สวัสดีเพิ่มเติมสวัสดีพี่บิ๊กเบนนะครับ มีทางเตี้ยทางเดียวนะครับเนี่ยผมว่าจะหา อะไรไปเลี่ยมอยู่เนี่ยนะครับเลี่ยมเลี่ยมพระปิดตาอยู่เนี่ย เลี่ยมเลี่ยมพระปิดตานะ ว่าจะไปเหมาสวนทุเรียนนะครับพี่บิ๊กเบนซะหน่อย นะครับไปจันทบุรีนะนะไปเที่ยวจันทบุรี ไปดูพระนะครับองค์ที่คออะไรเงี้ยนะ <laughs> นะครับ นี่พิมพ์ฐานสูงผิวเดิมๆนะครับนี่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมี คราบอ่าออกไซด์ไข่ขาวนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นะครับไข่ขาวเป็นองค์ประกอบนะครับเป็นองค์ประกอบ นะ เห็นไหมมีเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ผิวเดิมๆองค์นี้นี่ไม่แพงนะ องค์นี้ไม่แพงนะครับบอกก่อน องค์นี้ไม่แพงนะครับ นะ เผยแพร่นะครับพระเนี่ยเก็บไว้อย่างเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่า นะคนไม่ค่อยได้เห็นพระแท้กัน นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณตอนนี้นะครับ พระเก๊กันเยอะหมดนะ นะ มันเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วนะครับพี่คิดดูนะสมเด็จสมเด็จที่เล่นกันทุกวันเนี่ยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  เลยนะครับนะครับเก๊หมดนะครับแท้มีอยู่น้อยนึงนะ นะครับแท้นิยมนะครับ นะครับแท้ไม่นิยมเนี่ยก็เขาเรียกว่า เล่นได้นะครับเล่นได้ แต่ขายไปขายได้ไม่รับคืนอย่างนั้นนะนะฮะ นี่ นะครับองค์นี้ก็ได้มาไม่แรงนะ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ บี นะครับเป็นพิมพ์ บี พระชาวบ้านองค์นี้นี่ผมนำเสนอนะ องค์นี้เนี่ยถ้าเปิดแบบ เปิดแบบให้พี่ๆได้เช่ากันเนี่ย นะ องค์นี้นะครับเป็นพระอาจจะผ่านการล้างนะครับเห็นพี่ผู้ใหญ่บอกว่า พระล้างผิวอันเนี้ยไม่ได้ล้างผิวอันเนี้ยเป็นล้างน้ำ อาจจะล้างดินออกอะไรออกแต่คราบเนี่ยคือผิวเดิมนะครับเหมือนที่เขาล้าง ล้างน้ำอุ่นล้างอะไรกันเงี้ยนะครับนี่คือผิวเดิมเลย นะครับไม่ได้ผ่านการขัดอะไรเลยนะครับเนี่ยโอ้โหรอยตะเข็บ รอยชั้นนะครับเนี่ยเก่าไหมพี่อย่างนี้เก่าไหม อ่าอย่างนี้เก่าไหมฐานเตี้ยองค์เนี้ยนะครับผิวน้ำทองชัดๆแบบนี้เลยเนี่ยพี่ดูรอยเปิดตรงนี้เป็นไงครับเก่าไหม โอ้โหนะเป็นทองเลยนะครับ ปากเป็นไงครับอือนะ องค์เนี้ยนะครับ องค์เนี้ยถ้าเปิดนะครับก็ผมก็ได้มาไม่แรงนะองค์นี้นะ แต่องค์นี้แท้ดูง่ายนะครับร่องรอยตะไบความเหนอะหนะนะครับของร่องที่มีออกไซด์นะครับนี่พี่ดูนะนี่ นะเห็นไหมครับ นี่โอ้โหนะ ขนาดของร่องตะไบเนี่ย นะครับผมบอกว่าทำได้ใกล้เคียงเลยแต่ว่าไม่เหมือนนะ ยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าไม่เหมือนแน่นอน นะครับพระเนี่ยผิดที่พิมพ์เนี่ยจบเลยนะครับองค์นี้ใครที่อยากเอาไปบูชานะครับใครที่อยากเอาไปบูชา นะครับเอาไปศึกษาเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับองค์นี้ผมเปิดแบ่งให้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น นะครับนี่นะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พระสวยๆนะครับผิวพรรณดีๆนะครับนี่ โอ้โห องค์นี้นี่ถ้าแบบ มีปากโอ้โหปากก็มีนี่ นะถ้าปากแบบชัดๆนี่เล่นเป็นหมื่นนะเนี่ยแต่ว่าองค์นี้เนื่องจากนะครับได้มาไม่แพง ก็แบ่งปันกันไปนะฮะ นี่ โอ้โห อ่ะเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พระแบบนี้นะครับ น้อยองค์แล้วครับที่เห็นกัน นะครับเห็นกันนะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับจองได้ผ่อนได้นะครับ ฐานเตี้ยดูมีมนต์ขลังนะครับใช่ครับศิลปะเขาเก่านะครับศิลปะเขาเก่า นะ อาจจะเป็นนะครับอาจจะช่างมีหลายคนอาจจะเป็นช่างคนแก่ นะอันนี้เป็นช่างคนแก่นั่นเป็นช่างคนหนุ่มอะไรเงี้ยนะ <laughs> พูดกันไปนะครับว่ากันไป นะนี่ สวยๆเป็นไงนี่สวยๆจมูกเป็นไงครับ จมูกงงๆเลยนะครับปากชัดๆพระหล่อเนี่ยเราไปหาความสวยเนี่ย นะครับเราต้องชอบในความเป็นพระหล่อนะครับศิลปะของพระหล่อถ้าเราอยากได้พระสวยกิ๊บเลยเนี่ยมีหน้ามีตาชัดๆเนี่ย นะพี่ๆต้องเล่นพระปั๊มนะฮะแต่ถ้าพระเก่าพระโบราณแบบนี้นะฮะ มีจมูกมีปากนิดนึงถือว่าสวยเลยนะฮะไม่เปิดไม่ไม่บุบไม่กอนนะครับนั่นแหละคือสวย นี่ นี่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความสวยนี่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนี่ย โอ้โหเป็นไงพี่ นะฮะ โอ้โห นะจมูก นะฮะเก่าเดือดเลยพี่แห้งๆส่องให้ชมกันแบบชัดๆเลยเนี่ยดินเนี่ยพี่ดูดินฮะ นะ นี่โอ้โห นะ หากันให้ควักนะครับสำหรับพระหลวงพ่อเดิมนะครับหากันหาใช้กัน นะครับ ดีนะครับใครต่อใครก็ว่าดี นะครับใครก็ว่าดีใครก็ว่าดีนะครับไม่รู้สักทีว่าจะเอา เอ่ออะไรขึ้นนะครับซื้อหลวงน้องหลวงก็ หนึ่งก็ดูยากเหลือเกินดูไม่เป็น นะฮะถือองค์แท้จ้าจ๋าเลยก็แพง นะครับองค์ก้ำกึ่งนะครับ เกดีส่งของหนองหลวงนี่เล่นกันนะหลักหมื่นนะ หลายหลายหมื่นนะ นะครับองค์เทพๆองค์เดิมๆเนี่ยหนองหลวงนี่เล่นกัน ขู่หลายแสนนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็น พนมรอกเนี่ยนะครับองค์แท้จ้าจ๋านี่หมื่นสองหมื่น นะครับนะครับแท้แบบหาต่อโค้ดไปเลยก็ได้นะครับแท้เลยนะครับ นะ นะ เนี่ยซื้อหนองหลวงซื้อหนองโพไม่ไหว พนมรอกนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนะแต่ว่าก็จังที่บอกแหละนะครับ ต้องมีความเชื่อด้วยว่ากุนี้มันแท้ นะครับศรัทธานะครับ นะครับคนที่มองเห็นเท่านั้นนะครับจะเก็บ และอีกหนึ่งอย่างก็ต้องมีตังค์นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยการที่จะได้ความยอมรับนั้นนะครับจากเซียนที่เขาเล่นซื้อขายจาก ก็ต้องมาจากมาจากคนเล่นนี่แหละ นะครับคนเล่นซื้อคนเล่นเก็บตามหา นะครับและสุดท้ายมันก็จะเป็นที่นิยมใครที่อุ้มไว้เก็บไว้ก็ ท่วมนะครับท่วมนะ บางคนนะพี่นะ เก็บแท้ๆนะครับเป็นร้อยองค์ บางคนนะครับเก็บเก๊นะครับ เพียบ นะโอ้โห วันครบรอบเนี่ยผมบอกนะ วันครบรอบเนี่ย โอ้โหพี่ก็เห็นอยู่ว่าพระแท้นั้นเป็นยังไง โชว์กันบึ้มบั้มเลยนะครับมีทั้งเก๊ทั้งแท้ นะสนุกสนานกันแต่ว่าถามว่าผมไปสวดไหมผมไม่สวดไม่ได้นะครับสวดไม่ได้นะครับสวดนี่หาว่าดูถูกฝีมือกันเลยนะครับ ผมเลยเล่นให้ดูว่าเนี่ยเนี่ยผมเล่นแบบนี้นะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความรู้กันนะครับ ต่างคนก็ต่างมีความรู้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย นะครับส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่คนที่อะไรอะนะครับไม่ใช่คนที่เก่งพระหล่ออะไรเลยนะครับแต่เห็น คนเก่งเนี่ยนะครับคนเก่งเขาไม่ค่อยมาพูดกันหรอกนะ ผมมัน คนคนพนมรอกนะครับ คนพนมรอกเล่นแบบชัดเจนนะครับเล่นแบบชัดเจนอย่างเดียว นะครับ โอ้โห นะครับใครอยากได้ก็อยากจะผ่อนก็ได้นะนะครับใครที่มีงบน้อยๆนะครับจอง องค์เนี้ยองค์เนี้ยนะครับต้องบอกเลยว่าได้มาแพงนะครับดู ดูหน้าครับ ดูหน้าครับ ดูนิ้วเท้าครับโอ้โห เป็นทองเป็นส้มเลยนะเม็ดบอลเนี่ยครับ ธรรมชาติจัดสรรมานะครับ องค์เนี้ยนะครับ เอาไปเลี่ยมทองนะสวยกริบเลยนะวันนี้ ได้มาแพงครับได้มา หมื่นหกนะครับได้มาหมื่นหก องค์นี้ถ้าเปิดปล่อยก็ปล่อยสองหมื่นนะครับ ปล่อยสองหมื่นนะครับ เนี่ยหมื่นกว่าบาทก็มี นี่ก็แบบผิวไม่ได้เยอะไม่ได้นั่น นะครับผิวไม่ได้แบบว่า เดิมเป๊ะขนาดนั้นนะครับเป็นผิวแบบว่าจับเยอะหน่อยนี่ จับเยอะนะครับ แห้งดูง่ายครับดูครับดูตามซอก ใช่ครับพี่ ปิดตา โซนผิวสีน้ำตาลนี่ ผมให้ดูนี่คือพระอุดใต้ฐานต่อโค้ดนี่ พระโซนผิวสีน้ำตาลนี่นะครับพี่ๆเห็นไหม ขอบสันอะไรคมนะครับนี่ เนื้อนี่โหเนี่ย ที่เป็นเป็นสีน้ำตาลสีอะไรเงี้ยนะครับเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะมันเจอความชื้นเยอะนะครับองค์พ่อน่ะหลวงพ่อเนี่ยเจอความชื้นเยอะ นะครับเลยทำให้ ดินเนี่ยจะเป็นดินออกสี คล้ายๆเหมือนดินดินสระนะครับคล้ายๆดินสระเลยเป็นดินออกสีน้ำตาลคล้ายๆดินเหนียวแต่ ยังคงความเม็ดขาวเม็ดแดงอยู่นะครับนะครับองค์ไหนถ้าเป็นก้อนๆเนี่ย จะเห็นเลยว่าจะเป็นเม็ดขาวเม็ดแดงเห็นเลย นะครับเห็นเลยว่ามี นะครับเห็นเลยว่ามีแต่อันเนี้ยมันเป็นบางๆแหละ นะครับเป็นบางๆแล้วนะ เนี่ยพระอุดใต้ฐานที่เขาแกะมานะครับอืม ฐานเตี้ยองค์นี้นะ นะครับบอกพี่ๆก่อนนะเอา สี่พันห้าร้อย เอาไวๆนะครับดูครับ ไปหาที่ไหนได้ครับนี่เนื้ออย่างกับ ลงรักมาเลยนะเนี่ยนะ นะ โอ้โห ลงรักปิดทองมาเลยนะครับเนี่ยผิวแห้งเดิมนะผิวเดิมนะครับไม่ใช่ผิวปรุงแต่งนะครับนะครับการันตีให้นะครับการันตีให้นะครับ สวยนะ นี่องค์นี้นะครับนี่ได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับนี่ได้จากลองอัดมานะแบ่งปันไม่แพง นะฮะแบ่งปันนะครับให้ได้ใช้กันเอาไปเป็นองค์ครู นะครับองค์ครูได้นะครับองค์ครู เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น เห็นไหมพระที่ผมต่อต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดจะเป็นแบบเดียวกันเลย โซนเดียวกันเลยนะครับไปในทางเดียวกันเลยนะครับ ไม่มีแตกแถวนะครับ <coughs> ดินนี่พี่ดู พระชาวบ้านนะอันนี้ปิดตา อันนี้ลองชมพูชมพูนี่โดนอะไรมาไม่รู้นะ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในกุนะบอกก่อนนะครับน่าจะโดนอะไรมาโดนเทียนโดนอะไรมา <coughs> สวยๆน้ำทองก็มีนะน้ำทองอันนี้พี่เห็นน้ำดำงี้นี่เป็นทองนะเนี่ยด้านล่างเขาเป็นทองนะพี่เนี่ยพี่ดู ด้านล่างเขาเป็นทอง นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไม่มีใครมาบอกเรานะพี่นะ ว่าพระเราเก๊ผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้าพูดกับพี่หรอกนะฮะมันละเอียดอ่อนนะครับพูดไปเนี่ย นะไม่ได้เลยนะฮะ นะครับ นี่ให้ดูว่านะครับผม นะครับแต่บางคนก็ไม่เชื่ออีกนะครับเอาเป็นว่าเนี่ย มีแบบนี้ถ้าแบบนี้ผมซื้อเอางั้นดีกว่า นะครับไม่ต้องว่ากันแล้วว่าแบบไหนนะครับ นะครับซื้อจนกว่าจะแบบตังค์เหลือน้อยตังค์จะหมดอะไรเงี้ยเบาก็อาจจะเบา นะครับแต่ถ้าตราบใดที่มีตังค์เนี่ยผมก็เช่าเรื่อยแหละนะครับ เพราะว่าขายเรื่อยมีคนเข้ามาขอแบ่งปันเรื่อยนะครับ นะ วันนี้ก็ปิดพระปิดตาไปหนึ่งองค์นะ ปิดตาไปหนึ่งองค์ สวยเลย โซนผิวทอง ทองกับดำนะครับทองกับดำ ทันเตี้ย องค์นี้ซื้อมาหกพันกว่าเนี่ยองค์เนี่ย ซื้อมาหกพันกว่าเขาเรียบมาแล้วครับ ไข่ขาวเต็มองค์เลยไข่ขาวขาว ฐานเตี้ย องค์นี้ไม่แพงครับไม่แพง ถ้าเจอเตี้ยอันนี้ไป อันนี้ ดูนะ เสน่ห์คนละอย่างกันเลยนะครับเนี่ยทอง เนี่ยเปิด สี่พันห้าร้อย นี่เบามากนะครับเบามาก มาโอเคครับพูดคุยกันสักช่วงหนึ่งแหละ นะครับส่องให้ดู นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย โอเคครับลำลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ